สำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการแก้ขอบม่วงนะครับ แต่จะเป็นการแก้โดยใช้ไฟล์ RAW นะครับ ซึ่งไฟล์ RAW ก็จะมีโปรแกรม Camera Raw นะครับที่แถมมานะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้แบบง่ายๆกันนะครับ อันดับแรกก็ลากรูปเข้าโปรแกรม Photoshop นะครับ ก็รอแป๊บนึงนะครับ มันก็จะเปิดโปรแกรม Camera Raw นะครับ ซึ่งผมจะเป็นกล้อง Canon 60D นะครับ ที่แถมมา คำสั่ง ข้างในนะครับ ของเพื่อนๆอาจจะแบบแตกต่างกันไปตาม รุ่นของกล้องนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูขอบม่วงที่จะแก้กันนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ เนี่ยครับจะเป็นขอบม่วงที่เราเห็นกัน นะครับ ต่อไปก็เลือกตรง Lens Correction นะครับ แล้วก็เลือก Enable Profile Correction นะครับ ติ๊กนะครับ จะ สังเกตว่า ติ๊กแล้วมันจะลดขอบม่วงให้นิดเดียวนะครับ ให้เรามาเลือกปรับตรง Manual นะครับ ให้ปรับตรง Purple Amount นะครับ ลดลงนะครับ สังเกตว่าขอบม่วงเริ่มลดแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับสวยงาม แล้วลองดูมันจะติดสีฟ้านิดๆนะครับ ก็ลองลดฟ้าไปนิดนึงครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ดีขึ้นอย่างทันตาเห็นนะครับ โอเค ถ้าใครยังปรับแล้วยังไม่ลดนะครับ ก็ลอง เลือกลูกเล่นตรงนี้นะครับ แท็บเมนูตรงนี้นะครับ ลองเลือกดูนะครับ ก็จะช่วยในการลดขอบม่วงได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ